ซอยปราบเซียนอีกแล้ว ทุกคนจ๋าซอยปราบเซียน มื้อนั้นตีเล็กก็มาเทนี่ละแข่งหัวเขามุนเบิดนี่ <laughs> มื้อนั้นตีเล็กมาเทนี่แข่งหัวก็ฮู้ไป ล่าสุด ขาเข้าก็ลำบากขาออกไปสุยเอาถังขยะเขาหลุดไปเหมือนนึงถึงมีคนเอาขึ้นไปบ่
จาก
ซอยปราบเซียน โอ้ยเมื่อย
ที่เขาเอา
เฮ้ยกระจกนานอาญะกระจกพับแล้ว
ความแคบเป็นเหตุ
คันมาทางนี้เขาง่ายกว่าทางนั้นเนาะเอาอ้วนเสา โอ้ยเอาฝั่งนั้นก็เสารั้วฝั่งนั้นก็เสาไฟฟ้าเอา ว่าสิได้เงินเพิ่นเอาเบียดส้นส้นถังขยะ ถังขยะ <laughs> โอ้ถังขยะรอด ตอนตีเล็กมาถังขยะล้ม
อืม
เจ้าของบ้านย่านส้นเสาเขา ว่างหันตีเล็กก็เอาขยะตัวนี้ละล้มทวน เอาไอ้ทิศเสาไฟกับแข้งหัวเจ้าสิเอาหยังก่อน โอ้ยหัวจะปวดเด้ เอาละ โอ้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  คือลำบากแท้เหรอ แข่งหัวเขาเด้อไอ้ทิศบ่ได้วะ โอ้ เอางัดเสา ไปบ่ได้ดอยทิศ ไปรอดแล้ว ได้งัดเสาเนาะ โอ้ย ตายเลย โอ้ยเมื่อย เออโยกโลดพ่อใหญ่งัดเข้าไป โอ้ยอันนี้ก็เกือบ ไป
สายเน็ตเด้อ
สายเคเบิลนี่แล้วมันสิขาดอ่ะ บ่หันเฮาบ่ได้ตัวเด้อ
อืม ตอนนี้ก็บ่มีตัวเลยนะ
บ่เอา เป็นจั่งซั้น
ขีดเอานับเอา
บักหลาแล่น ระบบขีดบ่ จำได้อยู่ดอกระบบขีดปากกาพร้อมกระดาษพร้อม สายเคเบิล
เอาออกทางไหนดี
บ่ฮู้อะทางนี้แคบอะ มันพอปานกัน